สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ทอมในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอของเรานะก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถามนะ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ มาแล้วนะครับนะมีท่านอาจารย์โอมาเหมือนเดิมนะทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแต่นาทีนี้ไปสืบได้จากช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะครับนะ ช่องของเราเนี่ยมีอาจารย์ชั้นแนวหน้านะครับนะอยู่หลายคน นะแต่นาทีนี้ ก็เข้ามากันได้ครับ นะ
ไม่สามารถแชร์ได้แล้ว
นี่แชร์ไปแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแชร์ต่อไปนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
ค่ะ
เก้าสิบเก้า แชร์
มาค่ะ
อืม
อ่ะใครเข้ามาแล้วบ้าง
อืม
แชร์ไม่ได้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจารย์เขาเป็นคนแชร์เอง
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวสำหรับ ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสื่อเทพสื่อวิญญาณดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะข้างหน้านี้ดูสามวันนะคะ
อืม
เรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ดูสามวันเท่านั้น เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
มีคนถามแล้วมา ท่านอาจารย์โอจะเป็นผู้ตอบ
มา แชร์แล้วครับ โตการเงินพรุ่งนี้ครับ
เงินไม่มาครับ
เงินได้จากผู้ใหญ่ฮะ
ถ้าเงินมาต้องมาจากขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่อ
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หรือไม่ก็ขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แชร์แล้วค่ะ อายการเงินค่ะจะดีขึ้นไหมคะ การเงินจะดีขึ้นไหม
มีโอกาสดีขึ้นนะครับนะห้าสิบห้าสิบ
อยู่ที่บุญกรรมด้วยนะคะ บุญวาสนาด้วย ถ้าทำมาดีก็จะได้มีโชคลาภ มีเงินทองเข้ามา เอ่อ แนะนำให้ทำบุญนะคะ ทำทานนะคะ
สวดมนต์ เสริมดวง
สวดมนต์ก็สวดคาถาเงินล้านนะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ้ผู้สวดคาถาเงินล้านให้ทุกคนฟัง
เขาบอกว่าหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะรวยเนี่ยก็ต้องทำทานด้วยนะคะ
อืม
อืม
มาครับกดแชร์
ถ้าเราทำทานไว้ดีนะคะ ในการก่อนมาเนี่ย
อืม
ในปัจจุบันนี้เราก็จะมีการเงินมีโชคลาภเข้ามาที่ดีนะคะ
อืม มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ
สามารถถามได้นะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ สามารถถามได้นะคะ แค่
คนละหนึ่งแชร์หรือคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
จะแชร์เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ขอถามแค่ข้อเดียวนะคะ นะคะ ถามแค่ข้อเดียวในหนึ่งคลิปหรือหนึ่งเพจนะคะ หมายถึงว่าเราจัดสามเพจใช่ไหม มีสหวิทยาโหรานะคะ แล้วก็ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วก็เพจนี้นะคะ ยิปซีโอสิริกรค่ะ วันหนึ่งจะจัดรายการดูดวงสามเพจนะคะ
อืม อืม
สามรายการนะคะ ถามได้เพจละ
หนึ่งคำถามนะเข้ามากันได้
หนึ่งคำถามเท่านั้นค่ะ แชร์แล้วค่ะเมยอดขายธุรกิจจะได้เยอะไหมคะ ดูสามวันนี้
ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ไพ่ดีว่าสามวันนะ ดีว่าสามวันไพ่ใบนี้ไม่เยอะ นะ แล้วก็เราก็พูดไปตามหน้าไพ่ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีหน่อย อาจจะเครียดหน่อยนะคะ สามวันนี้
ใครอยากขายดี
เงินก็เลยไม่เข้า แต่จะให้ จะให้ค้าขายดีทำไมคะ
มีเหรียญเศรษฐีครับ ใช้คู่กับพระคาถาเงินล้านนะครับ สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพระมาจมหาเทวาพิรภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราภวันภวันตุเมมิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวเรเทโยเวเรโคนายังเวเรหิงสาเวเรทสีเวเรทสามเวเรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร เหรียญเศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เรียกว่าใช้ใช้เพื่อความรวยโดยตรงนะ ก็มาติดต่อสอบถามหลังไมค์กันได้ครับนะ ส่วนใครที่ต้องการดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพมาติดต่อด้านหลังได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง
มา กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูป และเครื่องรางของขลังต่างๆ วัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะก็เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็มาแล้ว นะใครที่ต้องการนะลงนะหน้าทองกับท่านอาจารย์โอก็มาติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง นะตาม Facebook นะที่ที่ติดต่อที่ให้ไว้ตรงนี้ไว้แล้วโดยที่ท่านอาจารย์โอจะเป็นผู้รับคิวนะเป็นส่วนใหญ่นะเข้ามากันได้ครับนะหลังไมค์หน้าไมค์เชิญมากันได้ครับตามสบายครับ นะมาครับ กด
ไปมะไปมะ
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรนเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะเหลืออีก
ขอฟ้องอะไรอย่างได้ปะ
อ่ะเอามา
ฟ้องหน่อยนะ
อืม มาแล้ว
ที่บอกเมื่อกี้ สนใจดูดวงอย่างละเอียดทำให้อันไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพและขันคุณนาทองสาริกาลิ้นทองเนี่ย
มาแล้ว
เท่าไหร่
ห้า
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ทำได้จริงนะคะทำได้จริงๆนะเพราะเราเรียนมานะคะบางคนเนี่ยมาด่าใน YouTube บอกว่าโอ๊ยนี่มันครอบจักรวาลแล้วเรื่องจริงถ้าเกิดทำได้หมดนี่อาจารย์ก็รวยไปแล้วสิและยังหากินอยู่เนาะเขาพูดอย่างเงี้ยแสบ
เออ ผมไม่ผมผมรู้สึกไม่แสบผมรู้สึกว่าระยะทางที่เราเดินไปทั้งหมดล้วนแต่มีหมาเห่าเต็มไปหมด
แสบมากเลย อาจารย์ว่านะคนนี้เขาไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้เลยเพราะว่าเขาไม่รู้เลยว่าหมอดูคนหนึ่งหรือว่านักพิธีกรรมหรืออะไรพวกเนี้ยที่ในวงการเนี้ยเขาทำอะไรได้บ้าง
ต้องไปเรียนมา อืม
ตัวเองอ่ะเป็นเราไม่อยากจะพูดโธ่
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
ฟ้องแล้วเป็นไงมั่งฟ้องแล้วเป็นไงมั่งอาจารย์ท๊อป
ฟ้องไปก็เท่านั้นนะเพราะสุดท้ายแล้ว
เล่าให้อาจารย์ท๊อปฟังเนี่ย
อาจารย์ท๊อปทำมาจนชินนะเห็นมาเยอะๆ พูดตรงๆเกิด
โอ้บอกโอ้นี่ครอบจักรวาลแล้วถ้าทำได้หมดนี่อาจารย์คงรวยไปแล้วเนาะแต่ยังหากินอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ทุกคนก็
ยังต้องทำมาหากินอยู่เนาะ
ทุกคนก็ต้องทำทุกคนก็ต้องทำอาชีพไปจนกว่าจะตายกันข้างหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย คือโอ้มองเขาเหมือนเขาเป็นแม่บ้านน่ะมีเขามีครอบครัวจริงนะแบบ
ถาม อืม
เอาอะไรรู้ป่ะชื่อนั่นน่ะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอาจารย์น่ะเอาชื่อนะก๊อปปี้ไปลอง
อืม
search หาใน Facebook อาจารย์เห็นเลยว่ารูปเขามีรูปอะไร
ไม่มีผู้แชร์
มี
อ่ามีเหรอ
นี่ไงลางๆนี่ไง
อ่ามีผู้แชร์นะ
อิงค่ะความรักโสด
อิงความรักโสด
อิงค่ะความรักโสด
ระวังครับจะมีคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบแบบลับๆไม่เปิดเผยนะ
ใช่อาจารย์ท็อปพูดตรงมากค่ะ เพราะว่าตรงกับตำราเปียบเลยนะคะ
อืม
อาจารย์ท็อปเขามีวิชาการนะคะและอยากสัมผัส
ชั้นสูงสุดพิเศษนะ
ทำไมอาจารย์ท็อปไม่สอนนะ มีคนอยากดูดวงแบบอาจารย์ท็อปได้ก็คือแบบว่าเปิดไพ่มาปุ๊บดูได้เลยอ่ะพูดออกไปได้เลยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มันของสั่งสมเป็นบารมีมา มันไม่ใช่ของที่เอามานั่งสอน มันเป็นการสั่งสมบารมีมาหลายภพหลายชาติ
สมมติสมมติอาจารย์ท็อปจะสอนนะอาจารย์ท็อปจะกินหัวเด็กป่ะ
ไม่กินน่ะ แต่เด็กคนนั้นจะต้องเข้าใจก่อนว่า
ไม่ดุเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์โอต้องเข้าใจคำหนึ่งมันมีวิชาที่แบบว่ามนุษย์สอนกับวิชาที่ว่ามันถูกสั่งสมมาอืม
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไพ่ยิปซีเนี่ย เออโอโอเจอเขาแบบว่าเอาแบบเอาแบบเอาเปิดมาปุ๊บบอกได้เลยว่าเป็นแบบต้องตอบว่าอะไรอะไรเงี้ยคือเขาจะเขาจะให้โอสอนแบบนั้นนะโอก็เลยว่าอะ
อืม
ให้เรียนกับอาจารย์ท็อปดีไหม คราวหลังมีมาแบบนี้เรียนกับอาจารย์ท็อปดีไหม
ผมไม่ชอบสอนเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ผมไม่รู้คนนั้นเป็นคนดีหรือเปล่าเพราะคนไม่ดีผมเคยถ้าถ้าสอนไปเราเราเองจะผิดเองนะบอกตรง อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีแบรน และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งเป็นรายการของท่านอาจารย์โอที่ท่านอาจารย์โอบุกเบิกมานานแล้วนะเพจเนี้ย
จะได้ยินหรือเปล่า
เพจเนี้ย เอ่อรู้สึกว่าเวลามันก็จะหมดลงแล้วนะเอาละครับอื่มไหนมีใครถามอะไรเข้ามาอีก
เอ อ ช่วงช่วงนี้จะเป็นฤดูการหาเสียงนะคะ
อายการเงินจะดีขึ้นไหม
ไม่มีนะท็อปโอโอไม่มีนะ
ของอาจารย์โอไม่ค่อยอัพ
การเงินนี่ไงตอบไปแล้วไง
ต่อไปแล้วอ่ะ
เอออันนี้เมย์ก็ตอบไปแล้วนะคะนี่อิงก็ตอบไปแล้วนะคะ
อิงอิงอิงเอาละนะ
ความรักโสดไง
หมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ขอขอค้างไว้แป๊บหนึ่งกดแชร์เอ้ยไม่ใช่ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ของขลังต่างๆวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
อืม ตามนี้ครับนะ และผมครับเอ่อ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับ เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท๊อปและอาจารย์โอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ